สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมบ้านสไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่บ้านวังสแกง หมู่ 3 ตำบลเวียงหนองล่อง ห่างจากเทศบาลตำบลเวียงหนองล่องประมาณ 4 กิโลเมตร และเพียง 2.8 กิโลเมตรจากวัดพระธาตุศรีจอมทองค่ะ ทำเลใกล้แม่น้ำปิง ติดถนนสายหลักจอมทองเวียงหนองล่อง มีขนาดที่ดิน 29 ตารางวา เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ อีกทั้งยังมีพื้นที่หน้าบ้านที่ยังสามารถจอดรถได้อีก 3-4 คันเลยทีเดียวค่ะ ด้านล่างมี 1 ห้องน้ำสำหรับรับแขก ด้านหลังทำเป็นพื้นที่โซนครัว โดยได้ built-in ชั้นว่างไว้ให้ด้วยค่ะ บันไดทางขึ้นชั้น 2 นั้นทำด้วยไม้เนื้อแข็ง และราวสแตนเลสอย่างดี ชั้นบนมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่ได้ติดตั้งแอร์ไว้ให้พร้อมชุดผ้าม่าน สามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้าน แถมหลังนี้ยังมีระเบียงเปิดรับวิวด้านหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ห้องน้ำได้ติดตั้งชุดสุขภัณฑ์อย่างดีไว้ให้พร้อมใช้งาน มุมนี้สามารถทำเป็นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะคะ สำหรับห้องนอนที่ 2 นั้นจะอยู่โซนหลังบ้าน มีวิวด้านหลังบ้านเป็นสวนลำไย เป็นธรรมชาติเอามากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เราเสนอขายในราคาไม่แพงเลยค่ะ เพียง 1.7 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านโมเดิร์น ร่มรื่นท่ามกลางเพื่อนบ้านที่ดี และธรรมชาติที่เหมาะสมไม่ควรพลาดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0816714155 ติดต่อเจ้าของบ้านได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับช่องทางติดต่ออื่นๆ สามารถดูได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ